มาออกรถที่นี่คันที่4แล้วมั้งคะ <laughs> มีปัญหาเคลมเขาก็ดูแลทุกอย่างดีมากเลยค่ะ มีปัญหาอะไรปรึกษาได้
ครับสวัสดีครับพี่แนะนำตัวให้ผมหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ กาหลงตอนนอกค่ะ อาชีพเกษตรกรค่ะ มาออกรถที่นี่คันที่4แล้วมั้งคะ <laughs> จำไม่ได้ บริการดีค่ะ มีปัญหาเคลมเขาก็ดูแลทุกอย่างดีมากเลยค่ะ มีปัญหาอะไรปรึกษาได้ ถ้าใครอยากได้รถนะคะ แนะนำมาที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์เลยค่ะ การบริการเยี่ยม ราคาเป็นกันเอง ดูแล ทุกอย่างที่เขารับประกันไว้ค่ะ เขาทำได้ดีมากค่ะ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สมชายคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ